นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้สมุนไพรที่เราจะนำมานำเสนอนะคะ จริงๆตอนแรกความตั้งใจคิดว่าจะค่อยทยอยเอาสมุนไพรพื้นบ้านหรือผักพื้นบ้านที่เป็นของไทยแท้ๆนะคะ แต่ดั้งแต่เดิม นำเสนอก่อนเราถึงจะนำเสนอสมุนไพรที่มาจากต่างประเทศแล้วก็ มีใช้แพร่หลายในเมืองไทยนะคะ แต่ว่าพอช่วงหลังๆมันคงเลี้ยงไม่ได้แล้ว เพราะว่า พอเรา ได้รับการบอกเล่าว่า สมุนไพรบางตัวที่เป็นสมุนไพรที่มาจากต่างประเทศเนี่ย ได้ผลดี นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คงจะเกิดประโยชน์ที่ดีกว่า ถ้าเราจะรีบเอามานำเสนอให้เร็วขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าค้นพบลงไปจริงๆแล้ว สมุนไพรที่คนไทยใช้กันมา ตั้งแต่ยาวนานสมัยรุ่นปู่ย่าตายาย50 ปี 100 ปี หลายๆตัวก็เป็นสมุนไพรที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วเอามาปลูกจนกลายเป็นความคุ้นเคยของคนไทยที่จะใช้สมุนไพรตัวนั้นๆ ก็เลยทำให้คิดว่า ไม่ต้องไปแบ่งแยกหรอกว่าเป็นสายพันธุ์ไทยแท้หรือสายพันธุ์จากต่างประเทศที่นำเข้ามาเมืองไทยขอแต่ว่า มันได้ผลตอบโจทย์ความโรคภัยไข้เจ็บต่างๆของผู้คนก็ถือว่าเป็นอันว่าใช้ได้นะคะ ก็วันนี้ตัวที่เลือกมานำเสนอ ก็คือสมุนไพรที่เรียกว่าหนานเฉาเหว่ย จริงๆแล้วก็คงจะเอามาเสนอค่อนข้างช้านะคะ ถ้าเทียบกับกระแสของเขาที่ดังมากเมื่อ ปีที่แล้ว นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยหนานเฉาเหว่ยถูกเอามา แนะนำให้รู้จักในชื่อของต้นป่าเฮ่วหมองหรือป่าช้าหมองนะคะ ซึ่ง ก็คงจะค้นหากันอยู่นานพอสมควรนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันหมายถึงต้นอะไร นะคะ สุดท้าย จากที่ตัวเองสังเกตดู ลักษณะของต้น ก็ทำให้เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นต้นหนานเฉาเหว่ย แล้วหลังจากที่ค้นคว้าไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งพบหลักฐานยืนยันว่าไม้ต้นเนี้ย ไม้ต้นที่พูดถึงคือป่าเฮ่วหมองหรือว่า ป่าช้าหมองที่ดังมากเมื่อปีที่แล้วเนี่ย น่าจะหมายถึงสมุนไพรต้นนี้ หรือถ้ามันมีความละเอียดอ่อนหรือความใกล้เคียงของสายพันธุ์ เชื่อโดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างมั่นใจว่าต่อให้ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันเป๊ะกับที่เป็นกระแส ก็มีสรรพคุณที่ไม่น่าจะแตกต่างกัน เพราะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะของใบ ต้นการเพาะชำหรือแม้กระทั่ง ดอกมีความใกล้เคียงมากจนเรียกว่า ไม่น่าจะต่างกันเลยนะคะ ก็เลยโดยส่วนตัวแล้วมั่นใจว่าเป็นต้นเดียวกัน แล้วถ้าช่วงระยะหลังๆที่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็มีหลายที่หลายคนที่ท่านก็ยืนยันว่า ต้นนี้แหละนะคะ คือต้นเดียวกับป่าเฮ่วหมอง หรือป่าช้าหมองนะคะ ก็เลยยิ่งน่าสนใจว่า ถ้าสองต้นนี้ถ้า มันคือต้นเดียวกัน สรรพคุณต่างๆของเขายิ่ง จะมีประโยชน์กับผู้คนอีกมากมายนะคะ วันนี้ต้นหนานเฉาเหว่ยที่เอามาจะเห็นใบค่อนข้างที่จะปุปะนะคะ เป็นแผล เนื่องจากว่าไม้ต้นนี้ไม่ค่อยทนต่อแมลง อย่างที่บอกอะค่ะ แมลงนี้เขาจะฉลาดมาก เขาจะเลือกเจาะแต่ ต้นไม้ที่มีสรรพคุณทางยาสูงนะคะ น่าจะเป็นรอยหนอนหรือรอยอะไรไหมเขาช่างไม่ท้อกับความขม คือต้นหนานเฉาเหว่ยน่ะ ความยากของเขาจะมีอยู่นิดนึงคือเป็นไม้ที่ขม มากนะคะ แต่มันเป็นความขมที่ดีอยู่อย่างคือ ขมแล้วก็จะมีความรู้สึก ถึงรสชาติหวานตามมา ซึ่ง ในคู่มือ บอกว่าเป็นไม้ตระกูลเดียวกับดีปะกั้ง ดีปะกั้งรู้สึกเหมือนเราจะเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ ดีปะกั้งเนี่ยก็จะเป็น สมุนไพรที่มีรสขมแต่อมหวาน แล้วก็อย่างที่เคยบอกมาในทุกๆคลิปว่าสมุนไพรที่กินได้นะคะ ถ้าเราจำสรรพคุณไม่ได้ ให้จำสรรพคุณของรสนั้นๆ เพื่อที่จะทำให้การจดจำของเราง่ายขึ้น แล้วมันก็จะมีแพทเทิร์นหรือมีรูปแบบที่จะคล้ายๆกันไปเลยนะคะ สมุนไพรรสขมสรรพคุณคืออะไร 1. ช่วยลดน้ำตาลในเลือดแน่นอนนะคะ เพราะนั้นสมุนไพรรสขมทุกตัวสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ 2. ลดไข้ นะคะ เพราะนั้น เมื่อวานรู้สึกจะมีคนโทรมาถามว่าเป็นยาเย็นหรือยาร้อน อะไรก็แล้วแต่ที่ลดไข้ได้นะคะ มันก็ต้องเป็นยาเย็นแน่นอนนะคะ หนานเฉาเหว่ยก็เช่นกันนะคะ เมื่อกี้อะไรนะ ความขมนี่ก็ลดน้ำตาลในเลือดเนาะ แล้วก็ลดไข้ใช่ไหมคะ เจริญอาหาร อันนี้เป็นของแถมของสมุนไพรรสขมทุกชนิดนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจสาวๆที่อยากมีรูปร่างที่เพรียวบางนักนะคะ แต่ว่าดีมากสำหรับคนแก่ เพราะว่าจริงๆผู้สูงอายุเนี่ย ถ้ากินข้าวไม่ได้เนี่ย ก็หมดสภาพเลยนะคะ เพราะฉะนั้น การเจริญอาหารของสมุนไพรรสขมก็ยังคงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ คนเรากินได้ทำอะไรก็ได้อะเนาะ แล้วก็ สรรพคุณของสมุนไพรรสขมอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยบำรุงตับหรือบำรุงน้ำดีนะคะ แล้วก็นอกจากขมแล้วเขาก็มีความหวานเนาะหวานก็แน่นอนก็คือช่วยบำรุงกำลังบำรุงเส้นเอ็นนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือสรรพคุณคร่าวๆที่ตาม รสชาติของสมุนไพร แต่ถ้าพูดถึงสรรพคุณที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากของสมุนไพรตัวเนี้ย ก็สำหรับ3โรค4โรคก็ได้นะคะ ก็คือเบาหวาน ความดัน เกาต์ แล้วก็อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานหนักนะคะ ซึ่งหนานเฉาเหว่ยจะมีสรรพคุณเกี่ยวกับการรักษาโรคหรืออาการพวกนี้ได้ดีมาก วิธีใช้ เขาให้ใช้เด็ดใบนะคะใบสด 5-7 ใบ หรือถ้าเรายังไม่ค่อยสู้กับความขมนะก็อาจจะลดลงเหลือ 3-5 ใบก็ได้หรือว่าถ้าน้ำตาลในเลือดของเรามันไม่ได้สูงมากเราก็ใช้ขนาดน้อยๆก่อนนะคะ ปรับใช้ตาม คือเริ่มจากขนาดน้อยๆก่อนนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันขนาดสูงๆมากเพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่าการลดน้ำตาลในเลือดน่ะถ้ามันลงเร็วก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะร่างกายมันจะวูบเพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆลองขนาดไปนะคะเพราะว่าพวกเนี้ยสมุนไพรมันก็เป็นเหมือนผักพื้นบ้าน เหมือนเป็นอาหารชนิดหนึ่งความปลอดภัยมันก็สูงแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาย วันนี้ให้มันลดลงอย่างมากมายวันนี้นะคะค่อยเป็นค่อยไป ใช้ใบสด 5-7 ใบนะคะก็ฉีกซะหน่อยนึงนะคะเพื่อให้สารสำคัญที่อยู่ในใบอะ ละลายปนออกมากับน้ำร้อนใช้วิธีต้มก็ได้ชงก็ได้นะคะ ถ้าต้มเนี่ยความขมก็จะออกมามากแต่ถ้าเราไม่สะดวกที่จะต้มก็กดน้ำร้อนชงเหมือนชงชาทั่วๆไปก็ได้นะคะดื่มต่างน้ำทั้งวันเลยหรือจะดื่มเป็นเวลาก็คือ3เวลาก่อนอาหารสักครึ่งถ้วยชาก็ได้นะคะก็ปรับเพิ่มลดเอาตามความต้องการมีพี่ที่ทำงานท่านหนึ่งเป็นเบาหวานแต่ก็เป็นเบาหวานที่ค่าไม่ค่อยสูงนักนะคะ น่าจะไม่ถึง200หรืออาจจะ200ต้นๆนะคะท่านก็ต้มตัวเนี้ยดื่ม แต่ท่านจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ หญ้าดอกขาวซึ่งหญ้าดอกขาวเนี่ยหมอพื้นบ้านจะใช้เข้าในตำรับยาเกือบทุกตำรับเลยเพื่อเสริมฤทธิ์ยาตัวนั้นๆนะคะ หญ้าดอกขาวนอกจากเขามีฤทธิ์ในตัวของเขาเองแล้วเขาก็ยังมาช่วยเสริมฤทธิ์ยาตัวอื่นให้ออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในทุกๆตำรับนะคะเราสามารถที่จะเพิ่มหญ้าดอกขาวไปได้พี่คนนี้แกก็ต้มหญ้าดอกขาวต้มหนานเฉาเหว่ย กับหญ้าดอกขาวดื่ม แล้วก็ผ่านไปเดือน2เดือน3เดือนตอนนี้หมอแผนปัจจุบันท่านก็ งดยาไปแล้ว ซึ่งพี่เขาก็ยังกังวลอยู่เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวถ้างดยาเลย มันจะตีกลับขึ้นมาหรือเปล่า แต่ตรวจล่าสุด น่าจะเมื่อวานนี้นะคะ ความ ผลน้ำตาลในเลือดเหลือประมาณ 90 กว่า นะคะ แต่ว่าก็ต้องขอบอกก่อนว่าอย่างที่เคยย้ำอยู่เสมอว่าสมุนไพรนั้นลางเนื้อชอบลางยา ไม่ใช่คนทุกคนจะหายกับสมุนไพรแต่ละชนิดเหมือนกันไปหมดนะคะ แต่ก็แนะนำให้ลองเพราะมันก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรมากมายนะคะ แต่ให้เริ่มจากขนาดน้อยๆเพื่อไม่ให้น้ำตาลลดมากเกินไป ถ้าจะใช้ลดความดันก็เพื่อไม่ให้ความดันลดมากเกินไปนะคะ อย่าลืมนะคะว่าหนานเฉาเหว่ย ถ้าจะเลือกใช้ก็คือในกลุ่มของอาการโรคเบาหวาน ความดัน เกาต์นะคะ แล้วก็อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บางคนอาจจะใช้วิธีเด็ดใบ 1-2 ใบนะคะ เคี้ยวกินเลยก็ได้นะคะ ถ้าทนความขมของเขาได้ หรืออาจจะตากแห้งชงเป็นชา ซึ่งความขมก็จะเบาบางลงนะคะ ก็เลือกใช้กันตามอัธยาศัยนะคะ ก็เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกๆท่าน นะคะ ถ้าเราเป็นโรคอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นเนี่ย อยากจะลองสมุนไพรสักตัวที่มีความปลอดภัยสูง แล้วก็ มีประสบการณ์การใช้ของผู้คนมากมายที่ใช้รักษาอาการทุเลาอาการได้ดี ก็แนะนำตัวนี้ค่ะ ต้นหนานเฉาเหว่ยนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่จะเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันในการบรรเทาอาการต่างๆนะคะ ที่เกิดจากความเจ็บป่วย ก็ขอให้ทุกๆท่านหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แล้วก็ พยายามทำจิตใจให้สบาย เพราะความเจ็บป่วยทั้งหลายล้วนเริ่มต้นจากความเครียด สะสมที่เกิดจากจิตใจแล้วส่งผลไปจนถึงร่างกายทำให้อวัยวะต่างๆทำงานผิดปกติไปได้ขาดสมดุลไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นจิตใจก็ยังคงเป็นเรื่องสำคัญที่อยากให้ทุกท่านได้พยายามผ่อนคลายพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ทำจิตใจให้สบายอย่าไปเก็บสะสมความเครียดมากจนเกินไปด้วยความห่วงใยของวรากรสมุนไพรค่ะสวัสดีค่ะ